อ่ะสวัสดีครับแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพครับอ่ะมื้อนี้ขวัญใจชาวทุ่งได้มายืนอยู่หน้าโรงสีเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเห็นภาพของกวนนะครับ โรงสีนะครับเป็นโรงสีชุมชนนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นะครับจะมาตอบคำถามพี่น้องพร้อมกับสถานที่จริงคือ อ่ะพี่ขวัญใจชาวทุ่งเว้าถึงคายข้าวหรือละอองข้าวนะพี่น้องเนาะที่เอาไปหมักเป็นปุ๋ยหมักนะครับ ซึ่งอ่า <coughs> ขวัญใจชาวทุ่งบอกว่าเป็น อาหารสั้นดีของจุลินทรีย์นะครับพี่น้องเพราะว่าอุดมไปด้วย แร่ธาตุวิตามิน แป้งน้ำตาลต่างๆเนาะคุณค่าทั้งอาหารพืชเทียบเท่ากับห้ำเลยทีเดียวนะครับก็เลยจะพาพี่น้องไปเบิ่งว่าค่ายเขามันอยู่หม่องจังไดเพราะว่าหลายท่านก็ถามมาว่า มันอยู่หม่องจังไดค่ายเขา <laughs> ขึ้นไปทั้งเล่าก็ค่ายอยู่เก่านาเก่าหลังแต่มากบ่พอจะได้เฮ็ดปุ๋ยแต่เอาได้จะพาไปเบิ่งพี่น้องนะครับ พี่น้องเห็นด้านหลังนี่ก็คือหม่องที่ ท่อแกบเนาะ หลังจากสีเขาก็จะมีแกบปิวออกมานะครับ เดี๋ยวค่ายเขามันอยู่หมองจะได้ได้พาพี่น้องไปเบิ่ง อ๋อมีกบพร้อมอ่ะกบเบาเอาค่ายเขา นะครับพี่น้อง ข้างล่างนี่ก็คือแกบนะครับ แกบ นะครับนี่แกบที่ของเหลือจากโรงสีเนาะนะครับหลังจากสีเขามันก็จะได้แกบไอ้ส่วนค่ายเขาที่คนใจเช่าทุ่งมาเอาแล้วก็เว้าถึงนั่นก็คือตรงนี้พี่น้องนะครับ พี่น้องเห็นปะ นี่นะครับ นี่แหละครับค่ายเขานะครับ ค่ายข้าวหรือละอองข้าวนะพี่น้องเนาะที่มันจับอยู่น้ำฝาสินะครับนี่ นี่ครับนี่ที่มันจับน้ำฝาเหนียวๆเนื่องจากว่าแป้งจากเขานั่นเองนะครับ เมื่อมาถือความชื้นมันก็เลยเหนียวนะพี่น้องเนาะแต่ก็สามารถขูดเอาได้ นะครับนี่ครับอันคือค่ายเขาจริงๆนะครับพี่น้องนี่ นี่นะครับเป็นเป็นเป็นค่ายเขาจริงๆเนาะพี่น้องเนาะค่ายข้าวหรือละอองข้าวนะครับนี่ มุนๆนี่พี่น้องนะครับนี่ จับอยู่น้ำฝานี่คือลงสีนี่เขาเจ้า กันไว้เนาะขันขันบ่เฮ็ดแนวกันไว้ย่ำบ่สัน ละอองเขาหรือค่ายเขานี่ก็จะปลิวไป นะครับสร้างความ เดือดร้อนให้กับชาวบ้าน เนื่องจากว่ามันจะค่ายนะครับผู้บางคนก็แพ้ไปเลยนะนะครับฉะนั้นท่านที่สงสัยว่าค่ายเขาอยู่หม่องใด อ่ะเนี่ยครับพี่น้องคนใจสักถุงภาพเบิ่งแล้วก็คือตัวที่จับอยู่นี่นะครับ นี่เนาะเนี่ยคือคายข้าวนะพี่น้องเนาะนะครับนี่ นี่นะครับ มันสิเบิดแล้วเขาจะใช้ถุงมาเอานะครับได้ถังสีหนึ่ง นี่แหละครับคือเอ่อที่เอิ่นว่าคายข้าวนะพี่น้องเนาะเนี่ย นะครับจับอยู่นี่นี่นะครับนี่ จะเป็นนังซี่นะครับนี่ เห็นบ่น่าจะเห็นนะ นะครับคายข้าวเอามาเบิ่งข้างนอกก็ได้นะครับ นี่จะเป็นลักษณะนี้นะครับพี่น้องนี่ นี่คือคายข้าวนะครับพี่น้องคายเข่านะครับหรือละอองเข่าก็เอิ่นเนาะ นะครับนี่ละคุณละที่จับอยู่น้ำฝาแมนเบิดเลยนะครับนั่นคือ คายข้าวหรือละอองข้าวนะพี่น้องเนาะ นะครับส่วนที่เอ่อ คนทั่วไปเขามองว่าบ่มีประโยชน์นะครับ อ่าบางทีเห็นมันหลายก็ไม่กวดกวดลงกวดทิมนะครับ แต่ นะครับจากการข้อมูลการวิเคราะห์ของกรมพัฒนาที่ดินบอกว่าละอองข้าวหรือคายข้าวเนี่ยนะครับสามารถเอาไปเป็นวัสดุหมักปุ๋ยหมักได้เป็นอย่างดีนะครับเนื่องจากประกอบไปด้วยแป้งน้ำตาล อ่าแล้วก็พวกวิตามินแร่ธาตุจากจมูกเขาที่มันหลุดออกมานั่นเองพี่น้อง นอกจากมาปนปะปนอยู่กับห้ามเลยยังอยู่น้ำค่ายเขาน้ำเนาะ พอจะชะทุ่งได้ทดลองเอาไป ขยายจุลินทรีย์นะครับหรือเอาไปเป็นส่วนผสมของปุ๋ยหมักกับปรากฏว่าจุลินทรีย์เดินดีเนาะพี่น้องเนาะเสื้อล่าขาวเต็มเลยซึ่งเป็นล่าที่เป็นประโยชน์นะครับก็แสดงว่าค่ายเขาเนี่ยเป็นอาหารเลี้ยงจุลินทรีย์ได้เป็นอย่างดี นะครับที่พี่น้องถามว่าค่ายเขาเป็นยังไงบ้านี้คงจะเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะก็คือ ปิวออกมาจากท่อแกบนะครับ นี่ท่อแกบนั่นคือโรงสีเนาะพี่น้องเนาะ ปิวออกมาจากท่อแกบนะครับ ทนทนทนออกมาส่วนข้างล่างนี่ก็เป็นแกบไป นะครับซึ่งแกบนี่ก็จะมีเข้าไปมีห้ำมีหยัง นะครับนี่ปนมานะครับสามารถไปมักเป็นปุ๋ยได้คือกันนะครับแกบนี่ นะครับ จะมีเข้าไปมีหยังปนมาก็สามารถเอาไปมักเป็นปุ๋ยได้นะครับ แต่ที่อยากให้ภาพพี่น้องมาเบิ่งก็คือพี่น้องถามมาว่าค่ายเขามันอยู่หม่องใดละอองเขานะครับก็คือส่วนที่มันฟุ้งกระจายขึ้นมาแล้วมาจับอยู่ตามฝาผนังสำหรับโรงสีที่เพิ่นเฮ็ดแนวกันแกบนะพี่น้องเนาะ นะครับนี่คือคายข้าวนะครับพี่น้องนี่ นะครับนี่นะครับเอาขวดให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยนี่นะครับ กับตัวนี้นะครับนี่คือลักษณะของคายข้าวหรือละอองข้าวนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ นะครับนี่น้ำกกเสาแม่นเบิ่งเลยนะครับมันเป็นอย่างคือแข็งคือเหนียวเนื่องจากว่าในค่ายเขามันมีแป้งและก็น้ำตาลปนลงมาเมื่อมาเจอก็ความชื้นมันก็เลยแข็งเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่นะครับ อ่ะเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะสำหรับค่ายเขาบ่เนี่ยคงจะ หายสงสัยว่าอยู่หม่องใดเท่านั้นเพราะว่าหลายท่านก็บอกว่าอยู่หม่องใดหม่องใด อยากได้ไม่เฮ็ดปุ๋ยอยู่แต่บ่ฮู้ว่าอยู่ไสนั่น ผู้ลงคนก็ลงทุนเอาข้าวเปลือกมาห่อนเพื่อหาค่ายเขาว่าซั่น มันก็บ่พอสิได้เป็นปุ๋ยย้อนเนาะ ห่อนจักยามใดจังสิพอคุพ่อถังพ่อกระสอบ นะครับก็แนะนำเลยหลังลงสีจังซี่เนาะเพื่อนเนาะจับอยู่ตามฟ้านี่เอิ้นว่าคายข้าวซึ่งถ้าหลังขาหลังคาก็มี ครับเนี่ย ครับเอาได้เบิดเลยนี่นี่น้องจังซี่น้องเพชรเนาะ อ่ะนะครับคงจะเข้าใจนะครับเกี่ยวกับค่ายเขานะพามาเบิ่งสถานที่จริงแล้วบัดนี้นะครับอ่ะคลิปหน้า มีหยังดีๆก็ใจสิพ่อน้องอีกเนาะเอ้ยพี่พ่อพี่พ่อน้องอีกมื้อนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งสถานที่จริงสำหรับค่ายเขาอยู่หมองใด ก็เห็นแล้วเนาะหมองเขาอยู่นะครับพี่น้องนะอากลากอยู่แม่นเลยนะครับ ค่ายข้าวเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาเบิ่งทางหลังนี่มีบ่ นี่หลอดมาได้มั้งสิแม่นเด้อพี่น้องนี่อันนี้แกบบ่แม่นค่ายเขา เนี่ยจับอยู่ตรงสีก็แม่นเบิดเด้อพี่น้องเนี่ยค่ายเขาเบิดนี่ นะครับนี่แต่ว่าอยู่ทางในนี่จะโอเคกว่าเพราะว่าทางนอกมันถือฝนนี่แหละมันเสีย นะครับนี่อยู่ทางในนี่นะครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องพี่เต้นี่นะครับหายสงสัยเนาะพี่น้องเนาะค่ายเขาอยู่หมองจังไดนะครับก็บอกแล้วว่าอยู่หมองนี้ ถามว่าเอาหมองจังซี่นะจะได้หลายนะครับนั่นก็คือหลังลงสีบริเวณที่แกบออกนะครับ หม่องท่อส่งแกบออกมานั่นเองแล้วก็ส่วนที่มันปลิว ละอองที่มันปลิวขึ้นไปจับ ตาม ฝาตามหลังคาตามอย่างที่เพิ่นเฮ็ดแนวกันแกบไว้นั่นก็คือคายข้าวหรือละอองข้าวนั่นเองเนาะนะครับเอาคลิปนี้คงจะเพียงเท่านี้แหล้วพี่น้องคลิปหน้ามีหยังดีๆจังพ้อกันใหม่สวัสดีครับ